คนสวย 10 บาท
ตลาดเช้าศรีสะเกษหรือว่าตลาดสดเทศบาลสามเมืองศรีสะเกษครับพี่น้อง พี่น้องครับ ลาบ โอ้อย่างงามเลยครับพี่น้องปลาเนี่ย พี่น้องครับอย่างงาม
ตั้งเขาไว้บ้าน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้สิพาทุกท่าน ไปชมตลาดสดนะครับ ตลาดเช้าศรีสะเกษนะครับ ตลาดสดเทศบาลสามเมืองศรีสะเกษ ตอนนี้ผมขับรถอยู่ถนนกวงเฮงนะครับ ถนนกวงเฮงนะครับ เป็นที่ตั้งของห้างซุ่นเฮงพลาซ่านะครับพี่น้องครับ ผมขับรถอยู่บนถนนกวงเฮงนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิเลี้ยวขวา ผมเลี้ยวขวาเข้าถนนอุบลนะครับ พี่น้องครับนี่คือถนนอุบลนะครับ เดี๋ยวสิเลี้ยวซ้ายทั้งหน้าไปถนนขุขันธ์นะครับ เข้าถนนขุขันธ์นะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาทุกท่านไปชมตลาดครับ ตลาดสดเทศบาลนะครับ มีตลาดสดเทศบาล1และกับตลาดสดเทศบาล3นะครับ อยู่ตรงข้ามกันครับนี่ครับบรรยากาศครับ พอมาถึง บริเวณทางรถไฟนี่ก็เห็นบรรยากาศของตลาดแล้วครับ เอาละครับพี่น้องครับแล้วผมก็มาถึงตลาดเช้าศรีสะเกษนะครับ หรือว่า ตลาดสดเทศบาลสามเมืองศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านย่างชมบรรยากาศนะครับ พี่น้องครับ นะครับ เป็นบรรยากาศของตลาดเช้าศรีสะเกษครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศของ ตลาดเช้าศรีสะเกษนะครับ พี่น้องครับ บรรยากาศก็ถือว่าคึกคักเลยนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ ตลาดสดเทศบาล 3 เมืองศรีสะเกษนะครับ อยู่ตรงข้ามกัน ทางฝั่งนี้สิเป็นเทศบาล 1 นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาทุกท่านย่างชมตลาดกันนะครับพี่น้องครับ โอ้ มื้อนี้เช้านี้ลอตเตอรี่หลายแฮงครับพี่น้องครับ โอ้ย <laughs> เพิ่นขายลอตเตอรี่ครับพี่น้องครับ มื้อนี้หลายแฮงครับเช้านี้ ครับ สวัสดีครับ เป็นบรรยากาศยามเช้าของตลาดเช้าศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับ โอ้ นี่พี่น้องเห็นปลาแล้วครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวให้ถามเนี่ย ดู
โอ้ บักเขืองามครับพี่น้องครับ มีแต่หน่วยงามๆ เลยบักเขือเพิ่น
เจ้าก็ย่างหาไปซื้อก็ได้ดอก
เออ
บอกมันแน่
เออ ครับ บ่ แม่นบ่ครับ โอ้ ผักงามๆ เลยครับพี่น้องครับ ผักงามๆ เลยครับพี่น้อง ตลาดสดเมืองศรีสะเกษบ้านเฮาครับ โอ้ ครับ ปลางามๆ เลยครับนี่เนาะ ปลามาจากแม่น้ำมูลบ่ครับนี่ งามๆ เลยนี่ ครับ โอ้ พี่น้องครับ ไข่มดแดงนะครับ งามๆ เลยครับ ไข่มดแดงงามๆ เลยครับพี่น้องครับ โอ้ กุ้งเต้นพี่น้อง ดงเด้งดงเด้งเลย บรรยากาศยามเช้าของตลาดศรีสะเกษบ้านเฮาครับพี่น้องครับ โอ้ย ตะเว็นขึ้นแล้ว
บักหุ่ง 10 บักหุ่ง 10 พี่น้อง
บักหุ่ง 10 บาทบ่ครับเนี่ย
บักหุ่ง 10 บาท
เอาไปตำได้เลยบ่ โอ้ แน่นอน แน่นอน 10 บาท ถูกๆ เลยครับ
ให้บักนาว บักพริก บักเขือเทศ
โอนให้พร้อมหมดทุกอย่างเลย ปลานะครับพี่น้องครับ งามๆ เลยครับ
บักหุ่งคนสวย 10 บาท
ปลางามๆ เลยครับพี่น้องครับ ตลาดเทศบาลเมืองศรีสะเกษ ปลามูลนะครับ บางทีละมีแต่งามๆ เลยครับพี่น้องครับ ตลาดเช้าศรีสะเกษ หรือว่าตลาดสดเทศบาล 3 เมืองศรีสะเกษครับพี่น้อง โอ้ มีฮอดปลาบู่เนาะคุณยายเนาะ ปลาบู่ก็มีนะครับพี่น้อง แล้วก็กบนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ปลากดอย่างงามๆ เลยครับพี่น้อง โอ้ ลาบเทาก็มีครับพี่น้องครับ ลาบเทา โอ้ ปลาค่อสูบปลาสาสางมาบ่ครับเนี่ย
จ้า
โอ้ งามๆ เลยครับพี่น้องครับ
ปลาค่อมีจ้า
โอ้ พี่น้อง หม่องพุ้นนี่งามครับพี่น้องครับ โอ้ อย่างงามเลยครับพี่น้อง ปลาเนี่ย ปลาอหย่างเนาะ ปลากดคังบ่หรือจังใด หรือปลาอหย่าง ผมก็ พี่น้องครับ อย่างงาม
บ้าน สร้าง
ไข่มดแดงครับ ไข่มดแดงขายจังใดครับนั่น กองละ 20 สามกอง 50 โอ้ พี่น้อง ไข่มดแดงถูกๆ เลยครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ ก็คือบรรยากาศของตลาดสดเทศบาลเมืองศรีสะเกษนะครับ หรือว่าตลาดเช้าเมืองศรีสะเกษบ้านเฮาครับพี่น้องครับ ผมย่างเข้ามาในช่องที่ขายข้าวเหนียวนะครับ พี่น้องครับ หม่องนี้นี่ขายข้าวเหนียวนะครับ พี่น้องครับ ข้าวเหนียวเพิ่นนี่สิแบบอย่างดีเลยนะครับ พี่น้องครับ หม่องนี้ก็ขายปลาทูนะครับ ปลาทูหอม อ้าว สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ค้าคนสวย วันนี้สวยเหมือนเดิมนะครับ แม่ค้าขายปลาทูคนสวยเพิ่น เอา เดี๋ยวอุดหนุนข้าวเหนียวแม่ค้าเพิ่นก่อน ข้าวเหนียวงามๆ เลยนะครับ พี่น้องครับ นี่ข้าวเหนียวขาว เอาข้าวเหนียวขาว 20 เออ ข้าวดำนำ 20 นะครับเด้อ นี่ครับพี่น้องครับ ผู้ใดอยากปลาทูกับร้านนี้ก็บ่ผิดหวังนะครับ พี่น้องครับ ปลาทูแซ่บนะครับ ร้านนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆ นะครับ พี่น้องครับ โอ้ ปลาทูแม่ค้าร้านนี้นี่บ่ผิดหวังอีหลีครับ แบบทอดแล้วก็มีครับพี่น้องนี่ นั่นแหละครับพี่น้องครับ ก็คือบรรยากาศของตลาดสดเทศบาลเมืองศรีสะเกษ หรือว่าตลาดเช้าศรีสะเกษครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ